สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีสุขุสุคนสุหมองสุบอน พ่อๆกับซองน้องแคทคือเก่าพี่น้องในยามเช้าๆ มากินข้าวเช้านำกันเด้อพี่น้อง ปี้งหมูตำหมักถั่วพี่น้อง ขัวอัน บ้านเฮาเอิ้นดาดซีนงัวแต่ว่างัวเผาเฮาบ่ได้กินคันเฮากินน่ะมันเบิดแล้ว ปี้งหมูตำหมักถั่วพี่น้อง แซ่บหมดจอพี่น้องมากินนำกัน แทนมากินข้าวแทน
สบายดีพี่น้อง เออมาเด้อมาเด้อ
มากินข้าว มาไว้ กินข้าวแล้วไปส่งอีพอไข่นี่ กินข้าวแล้วไปขุดเอากบนี่มาไว้
อืม
ขี่รถไปขุดเอากบ มามาแม่ มาไว้มาไว้มากินข้าวแล้วไปขุดเอากบเห็นเมื่อคืนนี่นี่
พี่ช่องต้องมีลูกพี่
มาเด้อมาเด้อ แอน เด้อเด้อ
เหี้ยตาย
สบายดีพี่น้อง เข้มหมดจ้ะ นัวแก่
มันบ่มีลูกตัวน่ะมันบ่มี พี่มาส่องตัวพี่ พี่ตัวพี่มันจะมี
เอาที่เขามาพูดนะ
โอ้ยจะแม่นคือ แม่ ไม่ชูตัดมาเห็ดอันนั้นเห็ดว่าเห็ดวิวเบิดบ่ชู
มืดอะ
กลัวสิหาไม้อันจักต่อจักชู อุ้ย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 มันเปื้อนได้ลูกหล่ะ น่าน่า น่ามันหาเอาไปเลย พี่พี่พี่ห้องมาหลาพี่พี่ น้ำเช้ามันหมด ดีใจนะเฮ้ย แม่บอกแค่คือบอกเกลือเป็ดนี่แม่
มันก็บ่มีนะ
เกลือเป็ด
เดี๋ยว
มันพระอาบน้ำดอกเบาฮิตนะมันเอาหลุดออกไว้ ของมันให้เตรียมไผสิไป
ไปนอนไปหาหน่อไม้บ่แม่
ชวนกระเทยหัวปูมันมาลงมาใกล้กู
ยำทันลงมาอยู่
เออ เลยสิไปเลยสิไปเอานกกดมาขัว
กดเต็ม
หนูก็อยู่บ้านลุงฮัก
อืม
ถ้าบ่ไปน้ำเพิ่น
เด้อ ฝากเงินมาให้มึงบอก
อันเขาโทรเอามันยากคือหยัง อันทางบ้านดอกมันลิบ
มาทั้งหวานได้ไหลของมันเนาะ
เฮ้ย
เป็นไปทางนี้
ฮะ
หาก็ได้แปด
เอิ้นน่ะ เอิ้นน่ะเงียบนี่เงียบลาย
ฮะ
เอิ้นน่ะเงียบนี่
เฮ็ดหยัง
บ่เคยมาใกล้จะเถื่อ
อืม เดี๋ยวนะ
นอนแต่ว่าก็คือเอิ้นนี่กูก็เออ กูก็ว่าอยู่นั่นมันตาบอก
ไก่ไม่ไข่สิกินบ่แม่ฮะสิคั่ว ไอ้กิน
บ่กินไก่ บ่อยาก
เดี๋ยวมันหอดซุปก่อนมัน ห้องกวงเออไก่จ้ะนะ
ไปลงแล้วจัง
ไก่ไม่ด่างอันนี้ด่างขาวดำน่ะ
ว่า ผ่าที่นู่นนะ
อีหลีบ่
เออ
เฮ้ยยังซาวิ มาเห็นบ่เห็นมันอะไรอย่าปาก
ผ่าเออ ขลามันเหรอ หมูว่านะ
บัดนี้แหละสิได้กินต้มไก่แม่ผัก ลาแล้วพี่น้องคลิปหน้าพอกันใหม่อยู่ดีมีแห้งสุขุสุขคน สบายดี